ข้างในใจเธอที่จริงมันคืออะไร ให้ฉันเป็นรักแท้หรือเพียงคนแก้เหงา ที่พูดว่าเราเกิดจากรักหรือความอ่อนไหว
ทุกวันนี้ก็เป็นดรนาวินคือ เรียนได้จบที่ต้องเรียกได้ว่า ยอดเยี่ยมเหมือนกัน
อ๋อ ขอบคุณครับ
อย่างนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ณวันนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงหรือแม้แต่ว่าคนที่ทำงานไปเรียนไปเป็นวิชาอื่นเนี่ยวิชาชีพอื่นนะครับพี่ต้ามองว่ายังไงบ้างครับ
ครับ คนเรามันจะจริงๆแล้วมันไม่มี option มาแบให้เลือก เยอะไปหมดหรอก การที่คุณทำอย่างหนึ่งมันก็เท่ากับว่าคุณต้องเสียอีกอย่างหนึ่งไปอันนี้มันชัวร์อยู่แล้วนะ มันไม่มีทางที่จะดีเท่ากับ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเต็มที่และอย่างสุดความสามารถ แต่ สิ่งที่มันอาจจะเป็นช่องว่างอยู่สักนิดหนึ่งก็คือ สำหรับการเรียนที่มันในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันไม่ได้เรียนตลอดเวลานึกออกไหมมันยังมีเวลาอื่น ที่เอาไปทำอย่างอื่นได้ ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะแบ่งเวลาให้ดีเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ทำสำเร็จทั้งคู่ เรื่องเรียนเป็นอันดับแรก
อันดับแรกเลย
คือยังไงก็จะต้องเรียนหน้าที่หลักๆจะไม่มีทางขาดเรียน
เพราะนั่นคือหน้าที่หลักหน้าที่หลักๆเลย
นั่นตอนนั้นคือวิธีที่ทำนะ แล้วผลมันออกมาเป็นอย่างนี้นะแต่วิธีที่ทำนี่ก็คือเรื่องเรียนก็จะต้อง ไม่ให้เสียคือให้เป็นหลัก ไม่ไปทำงานตอนที่จะต้องเรียน
อืม
แล้วต้องมีเวลาอ่านหนังสือสอบก่อนที่จะสอบ
อืม
ช่วงนั้นก็จะไม่มีการทำงาน
ครับ
แล้ววันหนึ่งมันมี24ชั่วโมงอ่ะใช่ไหมฮะเรียนก็ประมาณ วันหนึ่งไม่เกิน8ชั่วโมงหรอก พักผ่อนก็8ชั่วโมงที่เหลือมันก็อีก8ชั่วโมงก็ยังทำอะไรอีกเรื่องเยอะใช่ไหมฮะ เราก็รู้จักที่จะเอาเวลาไปใช้ในที่ที่ถูกต้อง
อืมครับ
ผลที่มันได้รับออกมาก็คือไอ้เรื่องงานที่ประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยมันอยู่ที่การที่เราเป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่เราทำเวลาที่เราอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็เต็มที่กับมันอันนี้รวมถึงเรื่องเรียนด้วยนะ
อืมครับ
แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือเราเรียนได้สำเร็จ งานก็สำเร็จประมาณหนึ่งงานคงจะดีกว่านี้ถ้าเกิดเราให้เรียนงานเป็นระดับแรกใช่ไหมฮะเวลาที่เหลือเป็นเวลาพักผ่อนยอมรับว่าพักผ่อนน้อยสักนิดหนึ่ง
ถ้า อืม
แต่ก็ยังมันยังได้กับความที่มันเป็นเด็กอะไรเงี้ยนะที่มันยังพอไปได้ถ้าให้สรุปเอาง่ายๆนะครับก็คือถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็มีความรักในสิ่งที่เราทำมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอย่างเต็มที่เนี่ย
แต่ก็ยังได้อยู่ มันก็ดำเนินต่อไปได้ ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องทิ้งความฝันเลยเพื่อที่จะเรียนหรือจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแบบ ทิ้งเรียนเพื่อที่จะโอ้โห ไปทำงานศิลปะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นเพราะว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ให้ผลในระยะยาวอันนี้แน่นอนถ้าเกิดใครทำงานในช่วงเรียนโดยเฉพาะงานในวงการนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันคิดในระยะสั้นเสมอเรามีแนวโน้มที่จะคิดว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันจะอยู่ตลอดไปแต่ลองสังเกตดูสิว่า
อย่างเดียวเลย
หลายๆอย่างมันไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าลองดู ประวัติ
ดูประวัตินะ
หลายๆสิ่ง
ดูเอาง่ายๆนะคือไม่มีใครที่ทำได้ตลอดไปใช่ไหมกับงานบางประเภทนะ
นะฮะ ครับ หรือถ้ามีก็ต้องเรียกได้ว่ามันไม่ใช่จำนวนที่เป็นจำนวนมาตรฐานที่พึงเป็นใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่ใช่ ใช่ครับก็สิ่งที่เราสามารถลงทุนได้แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราคือสร้างหลักรากฐานที่ดีเนี่ย ก็คือการที่เราเรียนหนังสือแล้วก็ได้เรียนในวิชาชีพ มีวิชาที่เราสามารถเป็นวิชาที่เราสามารถเอาไปใช้ต่อในการทำงานได้ต่อไปในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ ไม่อยากให้ใครมองข้ามไปเลย
ตอนเรียนจบ
ครับ
เกียรตินิยม
ใช่
อาจได้ยินว่าเป็นอันดับ1แต่ว่าเป็นอันดับ1แบบยังไงครับ
คือได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ได้ที่หนึ่งของคณะด้วยก็คือสอบได้ คะแนนได้มากที่สุด
อืม
ในคณะนี้
คืออันดับ1เนี่ยมีหลายคนแต่เป็นอันดับ1เหรียญทองคือที่1
ครับ ที่หนึ่งที่เป็นเหรียญทองด้วยเนี่ยมีคนเดียว
ที่เป็นเหรียญทองด้วยอยู่คนเดียว
อันดับหนึ่งก็คือเกรดมากกว่า 3.75 ใช่ไหมฮะ
แต่อันเนี้ยคือทะลุ
ของผมมากกว่า 3.75 อยู่แล้วแต่ว่าเป็นที่หนึ่งของทั้งหมดอะไรเงี้ยนะ
75 ของทั้งหมดอีกด้วย
ก็คือ มีอยู่คนเดียวของคณะในปีนั้น
อืม
สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้รับนี่ก็คือเจตนาของเราในการที่เราทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดอะ ตอนที่เราได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำเนี่ย แล้วก็เรามีความพยายามแล้วก็ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยกับอะไรง่ายๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาดีนะ
คือระหว่างที่เรียนนะครับก็มีการออกอัลบัมไปด้วย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม1 2 3เนี่ยหรืออัลบั้มพิเศษเนี่ยเพลงของพี่ต้าเนี่ยต้องบอกว่าฮิตมากๆนะครับในยุคนั้นเนี่ยคือทุกคนต้องรู้จักนาวินต้านะครับ
ครับใช่ <chuckles>
แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่อยู่ๆทางต้าเองเนี่ยก็ หยุดไป
ครับ
เฟดออกจากวงการบันเทิงไปตรงนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ
เราไม่ได้มองที่ว่าเรามีเงินแค่ไหนแต่เราแค่อยากรู้ว่ากับความสามารถกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย